สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูวัยเก๋าเช่นเคย ก็จะเป็นอย่างง่ายๆเลยนะครับ เราจะวาดรูป โดยที่เราอาจจะไม่มีฝีมือเลย มีฝีมือเหมือนกัน แต่ขั้นที่จะวาดให้เสร็จภายในไม่กี่วินาทีเนี่ยค่อนข้างจะยาก เรามาใช้ เอ ไอ ของ CANVA กัน ซึ่งจะมีเครื่องมือที่ชื่อว่า Text to Image วาดรูปตามจินตนาการของเรา ไปดูกันเลยครับว่าเยี่ยมขนาดไหน เรามาเริ่มลงมือกันเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าของ CANVA ละนะ ทุกคนสามารถที่จะล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปที่ Presentation ก่อนง่ายๆ เลือก Presentation แล้วก็มาที่ Presentation พื้นที่ว่างเปล่าขนาด สิบหกต่อเก้า นะ สร้างนะครับ ก็จะปรากฏหน้าที่เราจะใช้ทำงาน ตั้งชื่อก่อนก็ได้เนาะ ตั้งชื่อก็ได้นะครับ ตั้งชื่อว่า ผลไม้อร่อย โอเคนะภาพผลไม้อร่อย เราจะใช้ เอ ไอ ของ CANVA ในการสร้าง ตามจินตนาการของเราเลยนะ เราก็ไปคลิกที่แอป นะครับ ซ้ายมือก็จะขึ้นที่แอป แล้วก็ไปเลือก text to image อันนี้ดูตัวอย่างของเขาให้ Panda นะเล่นเว็บอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็ไปคลิกที่ text to image เราก็พิมพ์เข้าไปเราอยากจะได้อะไรแบบ จาน วางอยู่ บนโต๊ะที่มีผ้าคลุม สีแดง เนาะในจาน มีผลไม้เช่นอะไรดี องุ่น แตงโม องุ่นแตงโมเงาะ นะ แล้วก็มังคุด ข้างจานมีแก้ว ไวน์ หนึ่งใบอ่า นะ จานวางอยู่บนโต๊ะที่มีผ้าคลุมสีแดง ในจานก็จะมีผลไม้เช่นองุ่นแตงโมเงาะมังคุด ข้างจานก็จะมีแก้วไวน์หนึ่งใบอ่าเดี๋ยวลองดู ทีนี้สไตล์เราจะเอาแบบไหนจะแบบภาพฟิล์มภาพถ่ายชวนฝัน เห็นไหมเอาเราเอาสีน้ำ แล้วผมเลือกในที่นี้เลือกสีน้ำที่ดูทั้งหมดก็จะมีรูปแบบให้เลือกอีกเยอะแยะนะครับตอนนี้เราเลือกแบบสีน้ำเราไปเลือกไปละสีน้ำพอเลือกสีน้ำเสร็จ นะอัตราส่วนจะวาดยังไงสี่เหลี่ยมจัตุรัส แนวนอนหรือแนวตั้งในที่นี้ผมเอาแนวแนวนอน นะเสร็จแล้วก็เลือกคลิกที่คำว่าสร้างรูปภาพของคุณอ่าเดี๋ยวมาดูนะครับ เอ ไอ ของ CANVA จะวาดตามจินตนาการของเราได้อย่างไร การถ่ายทอดจินตนาการนะครับโอ้โหเห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่ ว่าจะให้เราสี่รูปไหนรูปไหนที่มีครบนี่รูปนี้จะมีครบ ถ้าเราบอก ยังไม่สวยเราก็จะสร้างอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะแต่ทีนี้เราเอานี่เลย เราก็ลากมาวางเลยปุ๊บ นะ ขยาย ดูนะครับขยาย เออ นะ อันนี้มีแตงโม มีแตงโมมีแก้วอันนี้มีแก้วไวน์ด้วยโอเคสวย รูปนี้ก็สวยนะครับลองดูไส้อีกครั้งไหมว่าจะจะวาดได้ขนาดไหน นะครับ จะวาดได้ขนาดไหน สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆ เดี๋ยวดูสักภาพหนึ่ง แบบหน้าอ๋อนี่มี มีแก้วน้ำส้มอะไรด้วยนะอันนี้แล้วแต่เอาเราสมมติเราเราเลือกเพิ่มอีกหน้าหนึ่งก็ได้นะ แล้วเราก็ไปเอาว่าตรงนี้ มีองุ่นนะ อ่านี่มี background ให้ด้วย ครับ เห็นไหมครับว่า เดี๋ยวนี้ เอ ไอ เข้าไปสู่ทุก รูปแบบ นะ ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็น โปรแกรมอะไรหรือเว็บไซต์ไหนก็จะมี เอ ไอ นะวาดสวยงาม นะครับก็ เอาไป วาดกันโดยที่เราไม่ต้อง มีอะไรไม่ต้องมีฝีมือในการวาดเลยใช้จินตนาการแล้วให้ เอ ไอ ของ CANVA ช่วยด้วยเครื่องมือแอป Text to Image เป็นไงบ้างครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์มากๆนะลองไปวาดกันดูนะครับแล้วถ้าใครมีผลงานดีๆก็มาโชว์กัน ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามของครูวัยเก๋าก็ด้วยนะครับสวัสดีครับ